คุณผู้ฟังคะอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ แอดบอกได้คำเดียวเลยว่า วงการลูกยางโลกกำลังจะร้อนเป็นไฟ โดยมีประเทศไทยของเราเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดค่ะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะในขณะที่ประเทศไทยของเรากำลังเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ ในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเราที่ได้รับเกียรตินี้ แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนามกำลังเจอกับมรสุมลูกใหญ่ ที่อาจจะสั่นคลอนวงการของพวกเขาทั้งระบบเลยทีเดียว
เรื่องนี้ต้องบอกว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากแมตช์อุ่นเครื่องนัดล่าสุดของพวกเขานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากๆค่ะ เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม กลับพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติสเปนไปแบบหมดรูปคาบ้านตัวเองเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นการแพ้ที่แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเอง ก็คงไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง สกอร์ที่ออกมาคือ 0-3 เซต ด้วยคะแนน 22-25 18-25 และ 20-25 แถมยังมีรายงานว่ามีการเล่นเซตพิเศษเซตที่ 4 ซึ่งเวียดนามก็ยังแพ้ไปอีกที่ 24-26 กลายเป็นการพ่ายแพ้แบบ 4 เซตรวด มันคือการเสียหน้าครั้งยิ่งใหญ่ ก่อนทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดอย่างชิงแชมป์โลกจะเริ่มขึ้น
ความพ่ายแพ้ธรรมดาก็ว่าหนักแล้วนะคะ แต่นี่มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เพราะเบื้องหลังความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ มีตัวแปรสำคัญที่หลายคนจับตามอง นั่นก็คือเครื่องมือปริศนาที่ทีมงานสตาฟโค้ชของสเปนนำมาใช้ในสนามวันนั้นค่ะ
อธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่าย ๆ นะครับ เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือเครื่องตรวจจับความเร็ว หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า speed gun นั่นเองครับ ปกติแล้วจะใช้วัดความเร็วของลูกเสิร์ฟหรือความแรงของลูกตบ ซึ่งเป็นข้อมูลทางสถิติที่มีประโยชน์อย่างมากในการวางแผนการเล่น แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จะกลายเป็นเหมือนกระจกวิเศษ ที่สะท้อนความผิดปกติบางอย่างออกมา
ความผิดปกติที่ว่านั้น พุ่งเป้าไปที่ผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของเวียดนาม นั่นก็คือเหงียนถี่บิ๊กเตียว หรือที่แฟนวอลเลย์บอลไทย รู้จักกันในฉายา ตู้เย็นนั่นเองค่ะ เมื่อวาน ฟอร์มการเล่นของเธอตกลงไปอย่างน่าหายใจ จากที่เคยเป็นตัวตบทำคะแนนหลักของทีม กลับเล่นเหมือนคนไม่มีความมั่นใจ ตบไม่ตาย ตบติดบล็อก เล่นเหมือนคนกำลังหวาดระแวงอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา
มันชัดเจนมากครับ จนแฟนวอลเลย์บอลทั้งไทย และแม้กระทั่งเวียดนามเองก็ตั้งข้อสังเกตบนโลกออนไลน์เป็นเสียงเดียวกันว่า อาการที่แสดงออกมาของตู้เย็น มันเหมือนกับคนที่กำลังกลัวอะไรสักอย่างหรือหวาดกลัวเจ้าเครื่องตรวจจับความเร็วที่ว่านั่นแหละครับ เหมือนกลัวว่าความเร็วในการตบของตัวเอง จะถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานอะไรบางอย่าง
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลยนะคะว่าทำไมนักกีฬาระดับทีมชาติ ถึงต้องหวาดกลัวเครื่องมือวัดสถิติธรรมดาธรรมดาชิ้นนี้ ถ้าฝีมือเป็นของจริง พละกำลังมาจากธรรมชาติทำไมถึงต้องเล่นเหมือนคนกำลังแบกโลกทั้งใบเอาไว้ทั้งหมด เรื่องนี้มันสอดรับกับข้อกังขาที่มีต่อตัวผู้เล่นคนนี้มาตลอด
ข้อกังขาที่ว่านั้นก็คือเรื่องเพศสภาพของเธอนั่นเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แต่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ต่อความเท่าเทียมและความยุติธรรมในวงการกีฬา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตู้เย็นถูกตั้งคำถามมาโดยตลอด ด้วยสรีระร่างกายที่ดูแข็งแกร่งกำยำ พละกำลังในการตบที่หนักหน่วง รุนแรงเกินมาตรฐานนักกีฬาหญิงทั่วไป จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า เธอเป็นผู้หญิงจริงหรือไม่
แล้วประเด็นนี้ก็ยิ่งร้อนระอุขึ้นไปอีก เมื่อมันมาประจวบเหมาะกับการที่ประเทศไทยของเรา ในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ชิงแชมป์โลกได้ประกาศความพร้อมในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการเตรียมห้องตรวจสารกระตุ้น ตามมาตรฐานสากลของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB เอาไว้ทุกสนามแข่งขัน
ตอนแรกทุกคนก็เข้าใจว่ามันคือการตรวจสารกระตุ้นตามปกติ ที่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ต้องมี แต่เมื่อกระแสเรื่องตู้เย็นและเครื่องจับความเร็วของสเปนดังขึ้น เรื่องการตรวจสารกระตุ้นจึงถูกโยงไปถึงการตรวจเพศในทันที เพราะห้องปฏิบัติการเหล่านี้สามารถใช้ในการเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจพิสูจน์ได้เช่นกัน หากมีการร้องขอ หรือมีข้อบังคับจาก FIVB
นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้สถานการณ์ของเวียดนามเข้าขั้นวิกฤตเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่ข่าวลือหรือข้อสังเกตจากแฟนวอลเลย์บอลอีกต่อไป แต่มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงจังที่มีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง และประเทศไทยของเราก็คือเวทีที่จะใช้พิสูจน์ความจริงในครั้งนี้
ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า แล้วเวียดนามจะกล้าส่งตู้เย็นมาแข่งขันที่ประเทศไทยหรือไม่ ซึ่งในเรื่องนี้ความคิดเห็นบนโลกออนไลน์แตกออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนเลยครับ ฝั่งแฟนวอลเลย์บอลไทยและแฟนกีฬาจากหลายชาติ มองตรงกันว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ตู้เย็นจะไม่เดินทางมายังประเทศไทย
เหตุผลที่เขาวิเคราะห์กันก็น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่าถ้าหากเวียดนามมั่นใจในตัวนักกีฬาของตัวเองจริง ก็คงไม่มีอะไรต้องกลัว แต่การปล่อยให้เรื่องนี้คลุมเครือมาตลอด มันส่อให้เห็นถึงความไม่บริสุทธิ์ใจ การเดินทางมาแข่งที่ไทย มีความเสี่ยงสูงมาก ที่จะโดนตรวจ และถ้าผลออกมาว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงจริง มันไม่ใช่แค่การโดนแบนเฉพาะตัวนักกีฬา แต่มันหมายถึงการโดนแบนย้อนหลังทั้งหมด อาจจะรวมถึงการถูกริบแชมป์ริบรางวัล และที่สำคัญที่สุดคือ ความอับอายในระดับโลก
มีความเห็นหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าการไม่มาแข่งที่ไทย อาจจะเสียโควต้านักกีฬาไปฟรีๆหนึ่งที่นั่ง แต่ก็ยังดีกว่าการส่งมาแล้วถูกจับได้ ซึ่งจะสร้างความเสียหายใหญ่หลวงกว่าหลายเท่านัก แถมยังมีอดีตโค้ชที่เคยไปทำทีมในเวียดนาม ออกมาให้ความเห็นในทำนองที่ว่า มองมุมไหนก็เหมือนผู้ชาย ยิ่งเป็นการตอกย้ำความเชื่อของฝั่งนี้ให้หนักแน่นขึ้นไปอีกครับ
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งก็คือแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม ก็ออกมาตอบโต้เรื่องนี้อย่างดุเดือดเช่นกันค่ะ แต่เป็นไปในทิศทางที่น่าแปลกใจมากขึ้น พวกเขากล่าวหาว่าแฟนวอลเลย์บอลไทยกำลังอิจฉาในพัฒนาการของทีมเวียดนาม ที่กำลังแข็งแกร่งขึ้นมาทาบรัศมีทีมไทยเลยค่ะ
เป็นข้อกล่าวหาที่แปลกมากนะครับ เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับกฎกติกาและความยุติธรรมสากล ไม่ได้เกี่ยวกับการแพ้ชนะในสนามเลยแม้แต่น้อย ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพ มีหน้าที่จัดเตรียมทุกอย่างให้เป็นไปตามมาตรฐานโลก เราไม่ได้เป็นคนตั้งกฎการตรวจเพศ หรือสารกระตุ้น FIVB เป็นผู้กำหนดทั้งหมด
ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามบางส่วน กลับท้าทายในทำนองว่า ก็ให้ตู้เย็นรีบเดินทางไปที่ประเทศไทยเลย ไปตรวจให้มันจบๆ จะได้พิสูจน์ให้ชาวโลกเห็นถึงความบริสุทธิ์ใจ และแสดงให้เห็นว่าเธอคือผู้หญิงที่แข็งแกร่งของเวียดนาม
ซึ่งการแสดงความคิดเห็นแบบนี้ยิ่งทำให้เกิดคำถามตัวโตกลับไปว่า แล้วทำไมต้องรอให้มาตรวจที่ประเทศไทย ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงทำไมสมาคมวอลเลย์บอลของเวียดนาม ไม่ออกมาจัดการเรื่องนี้ให้โปร่งใสตั้งแต่แรก สามารถแถลงข่าว จัดการตรวจโดยสถาบันที่น่าเชื่อถือในประเทศของตัวเองได้ตั้งนานแล้ว การเงียบเฉยและปล่อยให้เรื่องบานปลายมาจนถึงตอนนี้ มันยิ่งทำให้สังคมตั้งข้อสงสัยมากขึ้นไปอีก
ประเด็นนี้ยิ่งน่าสงสัยมากขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ซึ่งนักกีฬาเวียดนามเคยถูก FIVB สั่งตรวจโครโมโซม และตัดสิทธิ์จากการแข่งขันมาแล้ว นั่นแสดงให้เห็นว่า FIVB มีความจริงจังกับเรื่องนี้ และมันไม่ใช่เรื่องที่เวียดนามจะไม่เคยเจอมาก่อน พวกเขาน่าจะรู้ดีว่ากฎระเบียบเป็นอย่างไร
ถูกต้องครับ กรณีนั้นเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ และมันทำให้การแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ ถูกจับตามองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเมื่อมีผู้เล่นอย่างตู้เย็นอยู่ในทีมชุดใหญ่ มันเหมือนเป็นระเบิดเวลาที่รอวันทำงาน และดูเหมือนว่าสวิตช์ของระเบิดเวลานั้น จะถูกติดตั้งไว้ที่ประเทศไทยนี่เองครับ
สิ่งที่ประเทศไทยทำในฐานะเจ้าภาพ คือการยกระดับมาตรฐาน และสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ เราต้องการให้การแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์นี้ เต็มไปด้วยความยุติธรรม โปร่งใส และเป็นไปตามเจตนารมณ์ของเกมอย่างแท้จริง ใครก็ตามที่ลงแข่งขันในสนาม จะต้องแข่งขันภายใต้กฎกติกาเดียวกัน ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบ จากปัจจัยที่ไม่เป็นธรรม
ดังนั้นตอนนี้แรงกดดันมหาศาลจึงตกไปที่สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามแต่เพียงผู้เดียว พวกเขาต้องเลือกระหว่างการเผชิญหน้ากับความจริง หรือว่าการหลีกหนีปัญหาที่อาจจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของประเทศ ในระยะยาว ไม่ว่าพวกเขาจะตัดสินใจอย่างไร จะส่งตู้เย็นมาหรือไม่ส่งมาก็ตาม เรื่องนี้ได้กลายเป็นประเด็นที่คนทั้งโลกจับตามองไปแล้วครับ
และไม่ว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ประเทศไทยของเราก็ได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่า ศักยภาพในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาระดับโลก ที่ยึดมั่นในหลักการและความถูกต้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ
แน่นอนครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้ว แต่เรื่องราวร้อนๆในวงการวอลเลย์บอลยังไม่จบเพียงเท่านี้ เราจะเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด และนำมารายงานให้คุณผู้ฟังได้ทราบ ในโอกาสต่อไปอย่างแน่นอนครับ